โรงงานของผมเนี่ย ไม่แน่ใจว่าพร้อมหรือไม่พร้อมแต่ตอนนี้พนักงานผมเยอะมากนะครับแต่ปัจจุบันนี้ผมก็พยายามจะทำอยู่เมื่อมันมีผลบังคับใช้แล้วเนี่ยผมไม่รู้ว่าโรงงานของผมจะโดนปรับหรือเปล่า นะครับ
พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ที่จะมาบังคับใช้วันที่ 1 มิถุนายนเนี่ย เราก็รับผิดชอบข้อมูลของพนักงานเป็นพันคนเลย ถ้าวันหนึ่งข้อมูลพวกนี้มันรั่วไหลออกไปเนี่ย ฉันจะรับผิดชอบยังไงเนี่ย
พรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พ.ศ. 2562 เน้นเรื่องการให้องค์กรดูแลข้อมูลให้ปลอดภัย และใช้ข้อมูลตามวัตถุประสงค์ที่ลูกค้าให้มา กิจการขนาดเล็กตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการประกาศกำหนด จะได้รับการยกเว้นไม่ต้องทำตามข้อกำหนดในบางเรื่อง และในส่วนผู้รับผิดชอบ หากมีการกระทำผิดกฎข้อบังคับ จะเป็นองค์กรที่จดนิติบุคคลที่ต้องรับผิดชอบ ไม่ใช่เป็นเพียงพนักงานในบริษัท หรือองค์กรนั้นๆที่ต้องรับโทษปรับอย่างไรก็ตามในปีแรกของการบังคับใช้พรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล จะมุ่งเน้นให้คำปรึกษา สร้างความเข้าใจในกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆให้กับประชาชน รวมถึงสถาบันองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชน มากกว่าที่จะบังคับใช้บทลงโทษดังกล่าว